สวัสดีพี่ออฟนะครับ เดี๋ยวนะครับพอดีน้องต่อส่งโลโก้ไปเนี่ยน้องขออนุญาตเล่าแนวคิดในการทำโลโก้อาคิมก่อนนะครับ เบื้องต้นต่อทำเป็นแบบไม่มีรูปคนเพราะว่ารูปคนมันอยู่ได้ไม่นานแต่ถ้าเป็นตัวอักษรพี่ออฟว่าเอาเฉพาะตัวอักษรก่อนได้ไหมเนี่ยต่อก็เลยเลือกใช้วิธีที่เป็นตัวอักษรอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าก็ใช้ฟอนต์เป็นฟอนต์เกาหลีนะครับ เพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับแนวคิดที่เป็นเกาหลีนะครับ ต่อใช้ signature ของแบรนด์นี้เข้าไปก็คือเป็นรูปโค้งข้างล่างเส้นโค้งเหมือนกับเป็นเชื่อมโยง แล้วก็ถ้ามองอีกมิติหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเป็นรอยยิ้มนะครับรอยยิ้มในการที่จะเวลาคนมองจะเหมือนกับโลโก้นี้ยิ้มให้เราตลอดเวลานะครับยิ้มตลอดเวลาเหมือนเป็นแรงดึงดูดนะครับ ต่อทำสีหลักเป็นสีขาวขาวแดงครับ เวลาทำโลโก้ถ้าจะให้มันอยู่ได้นานเนี่ยมันต้องสีน้อยๆจะประมาณ 2-3 สีตามหลักการออกแบบสากลนะครับ แล้วก็ต่อทำ demo ตัวที่เป็นหลาย ๆ สีไว้เผื่อเราสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ในการดีไซน์ packaging ที่มันหลากหลายสีได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ทุกสีเลย ถ้าพี่ออฟอยากได้ผมสามารถเปลี่ยนให้ได้ทุกสี แล้วก็ในส่วนของนะครับ อันนี้เบื้องต้นต่อทำเป็นวงกลมเพื่อให้มันรู้สึกว่าไม่อึดอัดที่เกิดเราสามารถที่จะเป็นสีแดงเนี่ยเราสามารถที่เป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นแนวผืนผ้านะครับ ตัวอักษรเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นสีขาวเฉยๆสีดำเฉยๆสีน้ำตาลอะไรๆสามารถปรับเปลี่ยนได้เพราะเราออกแบบเป็นนะครับต่อออกแบบพร้อมที่จะให้เส้นมันไม่ทับกันนะครับ สามารถที่จะปั๊มเป็นตาปั๊มได้นะครับ สามารถที่จะออกแบบที่ยืดหยุ่นได้นะครับ อันนี้คือเป็นอาคิมตัวหลักนะครับ ส่วนถ้าเป็นอาคิมโค่นน้ำจิ้มเนี่ยผมก็จะเพิ่มคำว่าโค่นน้ำจิ้มลงไปในกิมมิคต่างๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นโลโก้หลักก่อนโลโก้หลักนะครับ ส่วนพวกคำต่างๆ ที่เป็นโค่นน้ำจิ้มเป็นกิมจิเป็นจิ้มจุ่มอะไรเนี่ยผมสามารถที่จะเอาไปขยายต่อยอด แต่เพื่อที่เนื่องจากอาคิมเนี่ยคือชื่อแบรนด์ ผมก็เลยต้องทำให้แบรนด์มันแข็งแรงก่อน เพื่อที่จะเอาไปเชื่อมกับตัวปลีกย่อยนะครับปลีกย่อยก็จะเป็นที่พี่ออฟ list ให้ก็จะมีหลายตัวนะครับ เป็นที่ list เข้ามาในไลน์นะครับ อันนี้ผมเราในคิดให้ฟังคร่าวๆถ้าพี่ออฟอยากปรับเปลี่ยนตรงไหนก็สามารถที่จะแจ้งต่อได้นะครับหรือว่าอยากได้ชอบสีไหนที่เป็นโหงวเฮ้งเหมาะกับแบรนด์ที่พี่ออฟชอบนะครับ แต่เบื้องต้นต่อปรับให้เป็นเกาหลีนะครับ สิ่งที่จำง่ายๆ ก็คือเป็นรูปรอยยิ้มนะครับ เป็นใช้กฎแรงดึงดูดเอามาประสานในการที่จะนะครับ เอามาที่ในการที่จะนะครับทำแบรนด์นะครับ เลือกสีแดงเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับน้ำจิ้มผมว่ามันน่าจะร้อนแรงกันแล้วก็ดูออร่าแล้วก็ดูมีความชัดเจนดีนะครับ ก็เล่าให้พี่ออฟฟังให้ถ้าพี่ออฟปรับเปลี่ยนเนี่ยก็แจ้งต่อมาได้นะโอเคนะครับ